ขอสิได้บ่ขอเป็น boyfriend ถ้าหากเนื้อเย็นยังบ่มีไผ สี่สิบปลายวัยกำลังห้าว เหมือนบักพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน ขอสิได้บ่ขอเป็น boyfriend ถ้าหากเนื้อเย็นยังบ่มีไผ <laughs> ร้องเพลงเฉย โอ้สาวแหล่บ้านนา มาหาน้องแต่ก็ของความรักให้สดใส หมุนดังถึงสักทีที่เห็นใจ ว่าคนในคนบ่มี โอ้ยร้องบ่เป็น <laughs> ร้องได้แค่นี้แหละพี่น้อง น้ำฟ้านาหัน บ่มี สีสุขใส สวัสดีค่ะเพื่อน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 ๆจ๋าสวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เขามารับชมนะจ๊ะเนาะขอบคุณนั่น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้ององค์เอง เอฟ ซี น้องฮักแพงน้องไม่ล่าสุดนะจ๊ะเนาะขอบคุณเด้อจ้าที่เขามารับชม soawTillie ช่อง soawTillie นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้า บ่มีหยังดอกจ้า มื้อนี้บ่เฮ็ดงานก็เลยมาคุยนำพี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะมื้อนี้มื้อนี้หยุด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 เพื่อนๆวันที่สามสิบเอ็ดพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยได้พรุ่งนี้รวย ผู้ใดมีตัวใดก็ ซาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันก็ออกแล้ว อยู่บ้านเฮาก็ ดึกแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้ว เพื่อจะได้ลงคลิปเสื้อพี่น้องจะเข้ามาเบิ่งว่าซั่นเด้ หมด <laughs> หมดเวลาซื้อ <laughs> จับกล้องไว้เลยเนี่ยพี่น้องบ่ได้วางบ่ได้วางมือถือ จับกล้องเอา สบายดีเนาะจ้าค่ะเพื่อนๆจ๋า อยากไปมาอยู่เมืองไทยก็อยากอยาก เฮ้ยเนาะ อุบาทหลาย อยากไปไสก็ บ่ได้ไปอยู่นี่ล่ะ อยู่แต่ฮอลแลนด์นี่ล่ะ อยู่แต่บ้านนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสนำหมู่เลย หมู่เขาบางเทื่อวันหยุดวันหยุดเขาได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เด้ เจ้าของบ่ได้ไปไสเลยเพื่อนๆบ่มีคนพาไป แต่ต่างคนต่างเฮ็ดงานคือว่าล่ะเนาะแฟนก็เฮ็ดงานลูกก็ไปโรงเรียนมันเลยบ่ได้มีเวลาที่สิไปไสนะเพื่อนๆนั่นแหละ อดเอาอดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่เมืองไทยแล้วเนาะ อีกสองสามปีฝุ่นเด้ฝุ่นเด้ฝันฝันเราพี่น้องฝัน หลายๆคนก็รอนะคะเนาะ รอวันที่เราจะได้กลับไปอยู่เมืองไทยนะจ๊ะเนาะ บางคนเขาก็ไปแล้ว หลายๆครอบครัวเนาะเขาก็ไปแล้ว หลายๆครอบครัวก็ ต้องดิ้นรนสู้ต่อจ้ะอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละเพื่อนๆขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อเพื่อนๆจ้าเป็นกำลังใจให้กัน อันคลิปเก่าๆก็เบิ่งให้นำแน่เด้อเพื่อนๆถ้ามีเวลาเข้ามาเบิ่งให้ก็เบิ่งให้นำแน่จ้าอย่าอย่า อย่าให้ soawTillie โดดเดี่ยวเดียวดาย <laughs> บางเทื่อก็ ลงคลิปบ่มีคนเบิ่งเราก็บ่มีอัน บ่มีกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ กำลังใจก็ไม่มีเพราะว่าลงคลิปไปไม่มีคนดูเราก็ไม่อยากจะลงใช่ไหม นั่นแหละ ถ้าเบิ่งถ้าสมมุติว่าลงไปนะมีลงปุ๊บมีคนมาเบิ่งจักสี่ห้าหกสิบหรือว่าจั่งใดเนี่ยมื้อหลังมาก็เป็นร้อยจั่งซี้เฮามันก็ดีใจเด้เพื่อนๆดีใจ อยากไปอยากไปเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งนำอยากไปเบิ่งอัน ทุกทุกอันทุกเวทีที่ หมอลำไปเบิ่งไปเบิ่งหมอลำน่ะเพื่อนๆอยากไปอยากไป อยากไปเที่ยว <laughs> อยู่นี่บ่ได้เที่ยวไปเมืองไทยสิเที่ยวจ้ะ ปากแห้งเนาะ กินหมดแล้วลิปสติก <laughs> ทาไว้ทาแล้วก็กินหมดกินหยังก็กินไปนำหมดเนาะจ้ะเนาะนั่นแหละ มื้อนี้อั่นวันที่สามสิบเอ็ดเนาะเพิ่น เพิ่นมีไอแมนไอแมนมณีวรรณแล้วก็ มีน้องฮักแพงมีน้องอันโซเฟียมีอีหลาน้อยแล้วก็หลายๆคนนะจ๊ะแล้วก็มีน้องก๊อบ อ่าหมอลำไอดอลเนาะจ้ะเนาะ มา วันที่สามสิบเอ็ดโอ้เป็นตาม่วนเนาะพี่น้องบ่ได้ซื้อบัตรเบิ่งนำแหมเพื่อนๆจ้า บ่ได้ซื้อเบิ่งนำโอ้เสียดาย อยากซื้ออยู่แต่ว่า บ่อยากมาเบิ่งย้อนหลังแหมเพื่อนๆบ่อยากมาเบิ่งย้อนหลังเพราะว่าเราไปเฮ็ดงานแล้ว เราบ่มีเวลาเบิ่งเนาะก็เลยบ่อยากมาเบิ่งย้อนหลังนะก็เลยว่า บ่ซื้อเพราะว่ามาเบิ่งรอมาเบิ่งคลิปอัน อันพ่อนนท์คลิปอันพ่อใหญ่การยายไล่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็พี่เปา อ่าแล้วก็ครูไก่ หลายๆคนเนาะจ้ะเนาะที่เพิ่นถ่ายคลิปเราก็ ค่อยไปเบิ่งเอาแต่ว่าถ้าถ้าสมมุติเราซื้อเป็นออนไลน์อันนั้นเนาะ มันก็ได้เบิ่งซุตอนเนาะแต่ถ้าเรามาเบิ่งกับอันเพิ่นถ่ายคลิปเราก็เบิ่งได้แค่คลิปหนึ่งคลิปตรงนั้นตรงนี้เนาะแต่ถ้าเราเบิ่งถ้าเราซื้อเราก็สิได้เบิ่งหมดเลยจั่งซี้นะว่าโอ้เสียดาย <laughs> เสียดายบ่มีเวลา แต่เบิ่งย้อนหลังก็ได้ดอกว่า แต่ว่าเราเฮ็ดงานห้ามื้อเนาะมันก็ยังว่าแหละแต่มานั่งเบิ่งอันมื้อละหกเจ็ดชั่วโมงก็ตายเป็นจั่งซี้แหละจ้ะเวลาสิอั่นเฮ็ดหยังปึ๊บนี่มันก็จะเป็นบ่ว่าแต่สิไลฟ์สดบ่ว่าที่น่าจะจะอ่าอ่าอัดคลิป มันสิเป็นแบบง่วงนอนงงคือกันพี่น้องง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 งมาก <laughs> งงกับอาการของเจ้าของ ชอบชอบเป็นจะชอบเป็น ชอบเป็นแบบว่าอั่นพอสิมาอั่นอันนี้ปุ๊บมันสิเป็นจั่งซี้เลยจะง่วงนอน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าถ้ามารับชมย้อนหลังก็ดีเนาะจ้าเนาะจะรับชมตอนเอาลงปุ๊บมีคนมาเบิ่งก็ดีใจเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ soawTillie นำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะขอโทษเด้อจ้าสะบัดมือเดียว เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ